อยากกลับไปเอา
แล้วค่อยกลับบ้าน
เจ๊ ไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านนะพี่เพราะว่าเขาห่วงสมบัติในถ้ำมากเลย
กลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
อืม
ใจเย็นได้ไหมป้าเอ่อ
อืมกลับบ้าน
พรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพากลับจริงๆพรุ่งนี้เดี๋ยว ผม
ขอร้องขอร้อง
มันอันตราย วาสนา โอ้ย ผมเพิ่งเลิกเอ้ย อะไรอะ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ ซีทุกๆคนเลยนะผมตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นนะครับพี่วันนี้ก็เพิ่งจะขึ้นมาจากไร่นะผมเพิ่งจะเลิกงานนะก็ ผมเนี่ยได้เดินทางไปหาป้าวาสนาที่บ้านกินนามานะแต่ว่าไม่อยู่นะแล้วก็ถามน้องๆดูน้องๆบอกว่า ป้าวาสนาเนี่ยวันนี้นะมีอาการซึมๆนะแล้วก็ได้มี อ่าเขาเนี่ยได้ไปอยู่ที่บ้านร้างหลังเดิมนะครับผมที่ผมเนี่ยเคยไปกางเต็นท์ให้เขานะแต่ว่าตรงนั้นนะไม่มีอะไรละเหลือแค่เตียงอย่างเดียวละเต็นท์เนี่ยผมไล่เก็บไปนะผม ก็เห็นน้องๆบอกว่าวันนี้นะเห็นป้าแกนะดูซึมๆนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะขึ้นมาจากไร่เลยนะเดี๋ยวผมจะพา พี่ๆเนี่ยอ่าขึ้นไปหาป้าวาสนากันนะผมจะไปถามนะว่าเขาเป็นอะไรนะหรือว่าเขาไม่สบายตรงไหนหรือเปล่านะครับพี่ๆ ไป ไปครับพี่ ก็เพิ่งจะ อ่าอยู่ไล่ขึ้นมานะผมนี่นะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะผมโอ้หลานผมก็ร้องเลย นี่แหละครับผมมีหลานเยอะก็ชอบตีกันนี่นะครับหลานกับลูก ป้า ป้า ป้าเป็นไรครับ มาหาป้าป้าเป็นไรวันนี้เป็นไรเนี่ย ดูมันหอม
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านเหรอ
กลับบ้าน
ป้าอยากกลับบ้านอยากกลับถ้ำแบบนี้เหรอ
ใช่ ใช่
เฮ้ยใจเย็นป้าใจเย็นนะรู้สึกว่าป้าจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะพี่ๆนะ
อยากกลับบ้าน
ป้าอยากกลับบ้านเหรอ
เออ
ป้าใจเย็นตอนนี้ผมยังไม่อยากให้ป้ากลับสักเท่าไหร่เลยอ่ะเพราะว่า อ่าฝั่งนั้นมันอันตรายนะพี่หญิงก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
พี่หญิงเขาบอกว่าตรงนั้นมี
มีคนจะมาสมบัติ
มีโจรจะเอาสมบัติ
อยากกลับไปเอา
พี่อยากกลับไปเอา
แล้วค่อยกลับบ้าน
เจ๊ เหมือนเขาอยากจะกลับบ้านนะพี่เพราะว่าเขาห่วงสมบัติในถ้ำมากเลย เหมือนเขารู้สึกได้ว่ามีคนจะมาเอาสมบัติเขาอะ
ใช่ใช่ใช่
ป้าใจเย็นนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะคุมเขาไม่ค่อยอยู่แล้วเพราะว่าเขาอยากจะกลับจริงๆแล้วเราก็
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
อืม
ใจเย็นได้ไหมป้าเอ่อ
อืมอยากกลับบ้าน
พรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพากลับจริงๆพรุ่งนี้เดี๋ยว ผม
ขอร้องขอร้อง
มันอันตราย พี่ครับนี่คืออันนี้คือไม่แปลกนะพี่นะสำหรับคนที่มีแบบของสิ่งของที่เขาห่วงอยู่นะเขาจะโมโหไม่แปลกนะเพราะว่าเรายื้อเขาไว้นานมากนะ
ไปแล้วค่ะ
จะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับได้ไหมพรุ่งนี้ได้ไหมผมขอคุยกับจินดาอะไรก่อนเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวจะนี่เพราะว่าตอนนี้มันอันตรายมากเลย จะกลับตอนนี้เลย ตอนนี้ไม่ได้ป้าตอนนี้ก็เย็นแล้ว ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วกลับตอนนี้ไม่ได้
ไป ไปก็รู้จะกลับบ้าน
เอาไงทุกคนผมเหมือนเรายื้อเขาไว้นานเกินนั่นแหละ
ไม่มีใครเข้าใจเลย
มีมีคนเข้าใจผมก็เข้าใจบ้างแต่ว่าตอนนี้มันยังผม
อยากกลับบ้าน
เหมือนป้าเขาจะโมโหจริงนะพี่นะตอนนี้ เหมือนเราจะคุมเขาไม่อยู่แล้วนะ ป้าป้าใจเย็นนะป้า ป้าใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นนะป้าใจเย็นนะ ป้าจะไปไหนอะยังกลับไม่ได้นะป้า ป้ายังกลับไม่ได้นะครับ เขาจะกลับให้ได้พี่แต่ว่าผมยังไม่อยากให้เขากลับนะเพราะว่า บนถ้ำเนี่ยมีคนแบบผู้ทหารพม่าลงมาเยอะนะ
มาไปพี่สิ
ฮะ
ไปดูสิอย่าไปดู
เฮ้ย ป้า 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 ป้าวาสนา ป้า ไปไหนหรอวะ ชิบหายละ ไปข้างนอกปะ ไม่เจอว่ะ พี่ป้าหายแล้ว ป้าเขาจะเก็บกดนานนะเขาอยากจะกลับบ้านตั้งนานแล้วนะ แต่เหมือนเราพยายามยื้อเขาไว้อะพี่ เอาไงดีวะเนี่ย ผมต้องรีบตามหาป้าก่อนนะเพราะว่าถ้ากลับตอนเนี้ย ผมเชื่อแน่ๆว่าป้าอาจมีความเสี่ยงที่จะ
วิ่งไปทางนู้นแล้วเมื่อกี้
นู่นเหรอ พี่น้องบอกว่าไปนู่นแล้วนะ
แม่วิ่งไปทางนู้นค่ะ
พี่ลองดูไหมอะ
ลุงวิ่งมาแล้วนะ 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 ไปด้วยดิ เดิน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 
ไปไหนแล้ววะ พี่ เขาบอกว่าป้าพัฒนาลงมาทางนี้นะ ป้า โอ้ยเจ็บแผล หายไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ จะลองเข้าไปหาตรงมันดูว่าเห็นน้องบอกว่าเห็นป้าพัฒนาวิ่งมาทางนี้พี่ อุ้ย พี่ครับผมว่า น่าอยู่แถวนี้แหละแต่ว่า ต้นมันนี่รกมากเลย ตรงนี้ก็เย็นมากเลยป้า วาสนา โอ้ย ผมเพิ่งเลิกเอ้ย อะไรอะ กระต่ายวะ น่าจะกระต่ายนะพี่นะ ป้าวาสนาไปไหนแล้วไม่รู้พี่ ป้า เพื่อนอะไรวะ เฮ้ย
เดี๋ยวก็บ้า
ป้า
เดี๋ยวก็บ้า
ตกใจหมด เจอป้าแล้ว
เดี๋ยวก็บ้า
อยากกลับบ้าน ยังกลับไม่ได้ป้า ป้าใจเย็นนะโอ้โหจะทำอะไรวะเนี่ย
แต่พูดนี้จริงๆนะ
ฮะ
แต่พูดนี้จริงๆนะ
อะไรนะผมไม่ได้ยินเลย
แต่พูดนี้จริงๆนะ
กลับพรุ่งนี้จริงๆกลับพรุ่งนี้จริงๆ
ไหนคะแล้ว
อยากกลับแล้วเหรอ กลับไปได้เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมกลับตอนนี้มันเย็นมากแล้วป้าดูดิ ดูรอบๆฮะ กลับบ้านพรุ่งนี้กลับบ้านไง พรุ่งนี้จะพากลับบ้านเลย โอเคไหม ฮะ โหป้าเหมือนเหมือนเขาจะเพลียนะพี่ เขามา แอบหลับอยู่ตรงนี้นะ ป้า ไปเถอะไปกับผมนะ นะ โอ้ดู พี่ครับตอนนี้ผมว่าเราน่าจะยื้อเขาต่อไปไม่ได้นะขนาดพี่หญิงเขาพูดขนาดนั้นแล้ว เขายังอยากจะกลับเลยนะตอนนี้เราน่าจะต้องปล่อยเขา
จะมีความทนมา
มีคนเดิมมี
ความทนมา
เขาพูดตลอดเลยนะเห็นน้องบอกวันนี้เขาพูดทั้งวันเลยแต่มีคนเอาสมบัติแต่มีคนเอาสมบัติเนี่ย เขาพูดอย่างนี้ตลอดเลยนะ
อืม
อืมป้าเรา
พรุ่งนี้จะพรุ่งนี้จะขอมีด้วย
ขอมีดด้วยพรุ่งนี้กลับขอมีดด้วยได้เดี๋ยวผมไม่ได้ขอมีดเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่งป้าด้วย
เดี๋ยวเขากลับมาบ้านพี่ตานะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาบ้านใช่ไหมได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปผมไปส่งนะห้ามไปคนเดียวนะ ผมจะไปส่งนะ โอเคไหมรู้เรื่องไหมไม่ใช่แอบกลับไปนะแต่พรุ่งนี้ผมไปส่งจริงๆวันนี้แต่วันนี้ยังกลับไปได้นะ
พี่เบิร์ด จ๊ะ
ฮะ
อยากกินหมูย่าง
นี่กินหมูย่าง กินหมูย่างอีก โอเคได้อยากกินหมูย่าง จัดไป
อยากกินที่น้องจีน่าเคยให้กิน
อยากกินที่จินดาเคยให้กิน
อะไรท่าทางไม่รู้
คืออะไรวะ อะไรท้าๆไม่รู้หมูกระทะวะหมูกระทะไหมใช่ป่ะ
ใช่ น่าจะใช่มีมีผักมีผักไม่รู้
มีผักด้วย
อยากกินอยากกินอีก
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมหาให้กิน แต่วันนี้วันนี้ยังไม่กลับนะเดี๋ยววันนี้ยังไม่กลับบ้านนะเดี๋ยวหาอะไรให้กินก่อนโอเคไหม
พี่ตา
โอเคนะ
พี่ตาเคยกินกวางป่าไหม
ฮะ
กวางป่า
คืออะไรวะ
กวางป่า
ชอบ
กวางป่า
ของป้า
กวางกวาง
กวาง
ใช่
กวางป้า ทำไม
เคยกินไหม
ไม่เคย
เมื่อก่อนป้าก็เคยขี่กวางนั่นแหละฆ่ามา
เมื่อก่อนป้า อืมอันนั้นมันกวางกระทะป่ะป้ามันไม่เหมือนกันนะ
อืม
ป้าจะกินกวางเหรอ
ไม่กินไม่กินแล้ว
ไม่กินแค่บอกเคยกินใช่ไหม
ใช่อยู่ที่นี่
อ๋อถามผมว่าเคยกินหรือเปล่า
อยู่ที่นี่กินหมูกินไก่พอแล้ว
อ๋ออยู่ที่กินหมูกินไก่พอแล้ว
ใช่กินปลาด้วย
โอเคดีแล้วว่าเดี๋ยววันนี้ผมทำหามเดี๋ยวจะหาหมูกระทะให้กินนะ
มา
ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า
ไม่เลียไม่เลีย
ไม่เลียโอ้ตีไม้ทุกคนตอนเนี้ยเราแล้วแต่ว่าพยายามแบบ ปลอบป้าเขานะเพราะว่าป้าเขาเนี่ยตอนนี้กำลังแบบหงุดหงิดด้วยด้วยนะ มันเขาจะอยากกลับถ้ำมากเลย กลับพรุ่งนี้นะ
ได้กินจริงนะ
ได้กินจริงเดี๋ยวผมหาให้กินเดี๋ยววิ่งลงไปที่อำเภอเลย วิ่งไปตัวอำเภอ
ไปไหม
ไกลอยู่อะก็เดี๋ยวอาจจะได้กินมืดเลยนะได้กินรอได้ใช่ไหม
ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยเลย ไปไม่ได้ป้า
อืม
ป้าน่าจะไปไม่ได้เพราะมันไกลนะ เผื่อมีตำรวจตำรวจอีกอะไรหลายอย่างครับ
อืม
มันไกลด้วยป้าอันตรายด้วยเดี๋ยวผมไปคนเดียวจะเร็วกว่า
เดี๋ยว ป้าป้าถ้างั้นถ้า น้องจะน้องตาไปซื้อกระตาใช่ไหม
อ่ะ
น้องตาไปซื้อกระตังใช่ไหม
อ่ะ
ต้องใช้ตังใช่ไหม
ใช้ตังค์ด้วยดิ
อุ้ยแล้วพรุ่งนี้แม่แม่จะทำงานรับใช้
พรุ่งนี้ทำงานรับ
อืมทำงานรับใช้คืน
โอ้โหเก่งมากเลยพรุ่งนี้จะทำงานให้ผมใช้คืนนะผมไม่ต้องไม่ต้องเขาบอกพรุ่งนี้จะทำงานใช้คืนผม้นะ
ไม่ได จะต้องทำงานใช้คืน
ต้องทำงานใช้คืนด้วย
ใช
โอ้ป้าเขายังมีจิตใจนะเขานึกได้นะ
่
เขายังมีเขายังรู้สึกอันนี้นะผมเขาบอกว่าผม
แต่อยู่ อยู่ว่าน้องตาต้องพี่ดาก็ต้องช่วยกาด้วย
อืม
ไม่มีตาก็ต้องช่วยทำงาน
เขาบอกไม่มีตังค์ก็ต้องช่วยกันทำงานนะพี่นะเขาก็ยังนึกถึงเรานะพี่นะเขาไม่ได้
มีบุญมีบุญมีตังเกตแล้ว
มีบุญมีตังเก็บใช่มีบุญเนี่ยทำงานกับจินดาตลอดเลยเขามีตังเก็บแล้ว
มี
เนี่ย
มีที่หยดกระปูด้วย
<coughs> ผมลืมเลยถ้าถ้าป้าหายเนี่ยมีบุญจะอยู่กับใครอะลืมเลย
มีบุญแม่จะเอากาด้วย
จะเอากลับด้วยเหรอก็นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งพร้อมกันเลยโอเคไหม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งพร้อมกันเลย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง
ไปไปไปรีบไปเดี๋ยวมันมืดอันตราย
ไปงั้นเดี๋ยวกลับก่อนผมไม่ไว้ใจผมไปบ้างเนี่ย
ไปเลย
ผมไปก่อนนะงั้นนะผมนำก่อนนะป้าเดินตามมาเลยนะ โอเคนะ ไปพี่เรา คือเราพยายามยื้อเขาให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่า ไม่อยากให้เขาเขากลับไปจริงๆนะพี่นะ
โอ้พี่จ๋าจ้า
ฮะ
จ้า
ว่า
โอ้ พี่จีก็อยากจะพี่เอฟซีนะพี่เอฟซีบอกจะเอาของมาให้ด้วย
พี เอฟ ซี บอกจะเอาของมาให้ด้วยแล้วทำไมไม่อยู่ก่อนนะ
ใช่ แต่ว่า ต้องกะกอ
ต้องกลับก่อน
พีเอสซีต้องขอโทษพีเอสซีด้วยนะที่ไม่ได้เจอเลย
ไม่เป็นไร
พีเอสซีก็อยากเจอแต่ว่าต้องกะกอ
อืม จริงอะผมอยากให้ป้าอยู่นะ
พีเอสซี ไม่รู้พีเอสซีมาเยอะไหมถ้าเอฟซีมาเยอะไอไอไอ
เอฟซีมาเยอะอ่ะนะพี่นะ
ไม่เจอ ไอไอไอ
จริงอะผมอยากให้ป้าอยู่ไม่อยากให้ป้ากลับนะแต่ว่าผมน่าจะยื้อป้าไปไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวผมจะไปส่งป้าเองแล้วกัน เพราะว่าถ้ายื้อไว้เงี้ยมันอันตรายด้วย
พี่บอกมาวิ่งดิ
ทางนั้นทางนั้นมีท่อเอาลองเหยียบท่อก่อนนะ
ทางก็ตายตอนนี้ยิง
ไปเดี๋ยวผมจะลงไป ซื้อหมูมาให้กินนะโอเคไหม
คือพวกนี้จะทำงานก่อน
พรุ่งนี้ทำงานก่อน
จะต้องรีบกะ
แล้วก็รีบกลับ โอ้ป้าวิ่งเหนื่อยเลยผมก็วิ่งตามป้าเหนื่อยเลยนะ ไป กลับกันเลยไหม
ได้เลย
ผมจะลงไปซื้อของที่อำเภออีก โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็ แม่ก็ลำก็กลับขึ้นบ้านแล้วนะน่าจะกลับเข้าบ้านจินดาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปซื้อพวกอ่าอ่าพวกเครื่องนะผมพวกหมูนะพวกผัก อ่าแม่ก็ลำบอกว่าอยากกินหมูกระทะนะก็เดี๋ยวจะ ตามใจแม่แกอีกสักวันหนึ่งนะผมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องน่าจะต้องส่งแม่แกเนี่ยกลับไปที่ถ้ำจริงๆละเพราะว่ารู้สึกว่าดูจาก ปฏิกิริยาวันนี้เนี่ยเขาก็คงจะแบบอยากกลับมากแล้วก็หงุดหงิดมากด้วยนะ อืมคือเขาหงุดหงิดมากจริงๆแหละเพราะว่าเรายื้อเขาไว้นานมากแล้ว เขาเองก็น่าจะเห็นใจเราเออเขาเองก็เห็นใจเรานะพี่นะเขาเองก็เหมือนจะสงสารเราด้วยเพราะว่าเหมือนว่า เหมือนมาอยู่กับเราเนี่ยเหมือนเราเขาคงคิดว่าเหมือนเราเขามาอยู่กับเราแล้วเราลำบากอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ หรือไม่ก็หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าแบบห่วงสมบัติมากพี่คือ เขาอาจจะรับรู้ได้เองนะว่าสมบัติที่ถ้ำเนี่ยอาจจะมีก็ อาจจะมีคนมาเอาของเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาเองก็แบบว่าจากจากถ้ำเนี่ยมานานมากแล้ว ก็คงอาจจะเป็นห่วงสมบัติในถ้ำนะพี่นะ ประมาณนั้น เขาจะกลับดูทรงเนี่ยเหมือนเขาจะกลับวันนี้ให้ได้เลยนะแต่ว่าเราเองก็พยายามยื้อเขา ยื้อเขาให้ถึงที่สุดนะ คือยื้อจนน่าจะถึงวินาทีสุดท้ายแล้ววันนี้ก็คงจะ อ่าต้องปล่อยเขากลับแล้วแหละพี่เพราะว่ายื้อต่อไปก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะ แล้วก็พี่ๆเองก็น่าจะเห็นแล้วดูจากอ่า การที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายแล้วก็โมโหเนี่ยก็คือเหมือนเขาอาจจะแบบถึงขีดจำกัดของเขาแล้วด้วยแหละ โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวิ่งไปที่ตัวอำเภอก่อนนะผมแล้วก็ จะซื้อพวกหมูพวกผักเป็นหมูกระทะเนี่ย มาให้เขากินเป็นอ่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะผมเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวัน ตอนเย็นนะก็อาจจะกินวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่งแล้วก็จะรีบพาป้าเขาเนี่ยกลับไปยังถ้ำนะครับผม ไปเดี๋ยวรีบลงไปที่ตัวอำเภอกันเลยนะผมเพราะต้องวิ่งไกลนิดหนึ่งนะกลับมาก็อาจจะมืดแล้วพอดีเลย ครับพี่ตอนนี้ผมก็กลับมานะ ผมก็ได้ซื้อผักอะไรมาเรียบร้อยนะพี่ ไม่เยอะมากนะผมแล้วก็มีหมูในตู้เย็นนะเดี๋ยวต้องหั่นหมูอีกนะ ครับผม ก็อาจจะไม่เยอะมากเพราะผมว่าผมไม่ได้วิ่งไปที่ตัวอำเภอนะครับผมผมวิ่งไปแค่อ่าแถวหมู่บ้านเองนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มืดซะก่อนนะครับผมไหนว่าหมูนี่ก็วุ้นเส้นเต็มละผมเก็บหมูไว้ไหนวะข้างนอกมา ผมน่าจะเก็บหมูข้างนอกนะผมวันนี้ก็ให้น้องเนี่ยช่วยหั่นผักนะครับผม
หมูนี่
หมูอยู่ข้างนอกนะไหนหมูอยู่ไหนอ่ะไปหาไม่เจอเมื่อกี้เอาเก็บนะอ๋อนี่นะครับผม โอเคผมเตรียมมาวันนี้น่าจะได้กินเต็มที่เลยนะก็เป็นมื้อมื้อที่แบบให้เขาแบบอิ่มๆหน่อยนะผม
อันนี้สี่โล
ซื้อ ซื้อสี่โลนะ ไป โอเคพี่เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการอ่าทำเตรียมวัตถุดิบอีกอะไรอีกนะเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนครับผม ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยเดี๋ยวป้าเขาจะหิวนะเดี๋ยวจะรีบทำนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายวิธีอ่าขั้นตอนการกินหรือว่าอะไรให้พี่ๆได้ดูนะฮะน่าจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมเอาไว้เจอกันคลิปที่เราจะไปส่งแม่กอลัมกันเนาะ